สวัสดีครับ มาครับวันนี้อีกหนึ่งวันนะครับ ผมจะนำรูปหล่อนะครับ เอามาให้ชมครับ และมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ถือว่าดูแล้วก็เป็นความรู้เพียงเล็กๆน้อยๆนะครับ วันนี้วันที่26นะครับ สิงหาคม 2567 ครับ วันนี้ก็เป็นโอกาสดีอีกหนึ่งวัน ผมจึงได้นำเอารูปหล่อ หลวงปู่พิมพาวัดหนองตางูนะครับ นำเอาออกมาถ่ายวีดีโอให้ทุกท่าน ที่เข้ามารับชมและรับฟัง และเล่าสู่กันฟังนะครับว่าเป็นพระรุ่นไหน เนื้ออะไรสร้างปีไหน ผมได้รับข้อมูลมาจาก ผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อนฝูง กลุ่มพระเครื่องนะครับ และในกลุ่มพระเครื่องหลวงปู่พิมพาวัดหนองตางูจังหวัดนครสวรรค์นะครับ รายละเอียดข้อมูลนี้เป็นเพียงข้อมูลเบื้องต้นนะครับ ยังไงท่านที่มารับชมรับฟังก็ เก็บเอาไปพิจารณาก่อนนะครับ แต่ถือว่าเป็นความรู้เบื้องต้นเนาะ บางท่านอาจมีพระรุ่นนี้แต่ก็ยังไม่รู้ ว่าเป็นพระรุ่นไหนสร้างปีใดนะครับ ทดลองกล้องใหม่ด้วยนะครับซื้อหลอดไฟใหม่มาส่องด้วย นี่ถ่ายเพียงตอนกลางคืนนะครับ ใช้ไม้จับเอานะครับเนื่องจากไม่อยากใช้มือจับนะครับ ด้านข้างนะครับ ถ่ายภาพไม่ดี ก็ยังไงก็อย่าถือโกรธกันนะครับ ถือว่า เป็นเพียงแค่รับรู้ข้อมูลเบื้องต้นนะครับ ลองให้ดูหลายๆมิตินะครับ สลับไปสลับมา เดี๋ยวใช้ไม้หมุนไม่ดูครับ พระองค์นี้นะครับ เป็นรูปหล่อหลวงปู่พิมพา วัดหนองตางู สร้างปี 2536 โลหะที่นำมาสร้างนะครับก็จะเป็นเนื้อทองเหลืองครับ พระองค์นี้จะนับว่าสวยอยู่พอสมควรนะครับ ได้มาก็บูชามาจากในกลุ่มพระเครื่องเรานี่แหละครับ การเช่าซื้อเช่าหานะครับ ก็ดูคนที่เขาโพสต์ขายบ่อยๆหน้าตาที่เราคุ้นๆ และมีรหัสนะครับ ทางกลุ่มเขาจะมีให้แจ้งขอรหัสนะครับ หากเขามีรหัสแล้วเขานำมาเปิดราคาเปิดให้ประมูลเราก็ ถือเนื้อเชื่อใจได้ เป็นส่วนมากนะครับ ขอเตือนว่าถ้าหากว่ามีท่านใดนำพระมาปล่อยนะครับแล้วไม่มีรหัส ผมขอเตือนเลยนะครับให้ระมัดระวัง พระอาจจะขายแบบถูกๆเราอาจจะอยากได้ เมื่อเราเข้าไปเช่าแล้วเราเช่าไปแล้วนะครับ เขามักจะไม่ส่งพระมาให้นะครับ มันก็แจ้งความเอาเรื่องฉ้อโกงหลอกลวงต้มตุ๋นกันนี่แหละครับ แต่มันเสียเวลาครับ เราควรหลีกเลี่ยงการเสียเวลานะครับ และไม่ให้ผิดอกผิดใจกันด้วย เดี๋ยวลองดูหลายๆมุมนะครับ จะให้ดูหลายๆมุมครับ ของท่านใดนะครับมีจับนำมาเทียบเลยครับนี่ครับ ด้านหลังจะเจียเป็นเรียบร้อยนะครับ นี่ครับด้านก้นนะครับนี่ตรงนี้นะก็จะมีกิ่งครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ดูฝากิ่งกันครับอ่ะเดี๋ยวดูฝากิ่งสักหน่อยสิ นี่ครับ ใช้ผ้านะครับเป็นกองไว้แล้วก็นำพระท่านนะครับให้เห็นฝากิ่งนะครับ ฝากิ่งจะเป็นฝาทองแดงนะครับ ไม่มียันอักขระนะครับแต่มีกลิ่ง เราจับมานะครับเราจะเขย่าดูจะมีเสียงกิ่งดังอยู่ภายในนะครับ ถือว่าใช้ได้ครับ เนื้อทองเหลืองนะครับอุดฝากิ่งทองแดง ปี36นะครับ พระองค์นี้สร้างปี36องค์ใหญ่พอสมควรครับ เหมาะแก่ผู้ชายนะครับสำหรับห้อยคอครับ แคล้วคลาดปลอดภัยครับ ไปไหนมาไหนแคล้วคลาดปลอดภัย ทำมาค้าขายก็ขอพรหลวงปู่หลวงปู่ท่านก็จะเมตตานะครับตามที่เราอธิษฐานจิตขอท่าน หลวงปู่พิมพานี่ท่านเป็นพระศิษย์สายหลวงพ่อเดิมนะครับ ท่านศึกษามาจากหลวงพ่อเดิม ท่านเมตตาดีนะครับแทบทุกรุ่นเลยนะครับ ที่ผมพบเจอมาแล้วศึกษามานะครับ ราคาไม่แพงนะครับราคายังไม่แพง หลักร้อยต้นๆกันนี่แหละครับ เขาเรียกว่าพระดีครับ แต่ผมเชื่อว่าภายภาคหน้านะครับ คงจะมีราคาสูงแน่นอน ถ้าเราได้บูชาแล้วนำมาใช้เราก็สบายใจนะครับเราอย่าไปอินเรื่องราคา แต่ถ้าค้าขายเพื่อต้องการราคาแพงๆเราก็ต้องไปเลือกเอาเนื้อพิเศษพิเศษ รุ่นที่พิเศษหน่อยนะครับ พวกเนื้อทองคำเนื้อเงินนะเนาะ เราก็ต้องไปอย่างนั้น แต่ช่วงนี้ราคายังไม่แพงเศรษฐกิจไม่แพง เรามีโอกาสจับได้ เราก็สมควรเก็บเอาไว้สะสมเอาไว้ บารมีดีนะครับหลวงปู่ครับ ปกปักรักษาแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ นำไปตั้งหน้ารถก็จะดีนะรุ่นนี้ครับ มีรูปหล่ออยู่หนึ่งรุ่นนะครับพี่น้องกันลองของนะครับ ใช้มีดหลวงปู่ฝนคงฟันหัวผมขาดเลยนะครับ รูปเป็นรูปหล่อนะครับสันนิษฐานว่าน่าจะเป็น รูปหล่อปี20ไม่ก็ปี27นะครับ แต่นี่ก็ใช้ได้ครับเป็นรูปหล่อบารมีหลวงปู่พิมพาวัดหนองตางูจังหวัดนครสวรรค์ ขอให้เราเป็นคนดีปฏิบัติดี ศีลห้าถือไม่ถึงครบก็ ให้มันเบาๆหน่อยครับ ข้อไหนที่มันแรงๆก็หลีกเลี่ยงเลย วันนี้ผมจึงได้นำมาให้ชมนะครับเดี๋ยวให้ดูภาพนิ่ง และจะสรุปให้ฟังนะครับ นี่ครับ มองชัดๆนะครับเดี๋ยวด้านข้างสักหน่อยนะครับ ข้างกับเกือบหลังหน่อยกับหลังหน่อย ปี36เห็นไหมครับชัดเจนครับด้านหลังครับด้านหลังครับ นี่นะครับ เพิ่มแสงหน่อยนะครับ เดี๋ยวดูด้านก้นนะครับมีกิ่งครับหากท่านใดสนใจก็ติดต่อไปทาง Facebook นู่นนะครับหรือในกลุ่มนะครับ